วันนี้พี่น้องต้องมาชมนะครับ เดี๋ยวป้าปาเต้นด้วยนะครับ วันนี้ ป้าปาเต้นด้วยนะครับ พิเศษ
เต้นข้างเวทีใช่ไหม
ไลฟ์สดเต้นเต้นเต้นนี่แหละอยู่นี่แหละอยู่มุมสดนี่แหละครับ เราจะมาซ้อมเต้นกับเด็ก ๆนะครับ เพราะเราก็อยู่เซตบีเหมือนกันครับ สวัสดีครับ นี่โอ้โหทั้งแต่งหน้าด้วยทั้งซ้อมเต้นด้วยนะครับ เพลงอะไรนะครับนี่ บิ๊กซอเหรอ อ๋อน้องเขียวนะครับ
เพลงหน้าเขียว
น้องดิมหน้าเขียว
อุ้ยขอบคุณหัวใจครับ
เออขอบคุณหัวใจนะครับเอา
ขอสัก100ได้ไหมครับหัวใจ
ขอสักร้อยเดียวนะเออต้องให้ลูกชายขอแล้วเอา
ขอดอกกุหลาบ100
เร็วๆดาวทั้งสองนะครับเซตบีของเรานะครับ
ดอกครับ
ปีนี้นะครับ มาแรงมากเลยครับ น้องลิเกกับน้อง ต้นตาลนะครับ ผมต้นตาลรัตพงศ์
ครับผม
นางลิเกชื่ออะไรจริง ๆ ว่า
ลิเกพงศิริครับ
ลิเกพงศิริโอ้
ครับ
นี่นะครับ
อุ้ยขอบคุณดอกกุหลาบนะครับขอบคุณคีรับ
น่นะครับ โอ้โห ช่วยกันทำมาหากิน ช่วยกันทำมาหากินลูก
ขอบคุณนะครับฝากเคาะจอด้วยนะครับ
ขอจอเลยนะครับผม ต่างคนตายไปแล้ว
สวัสดีครับ
นี่ครับ อันนี้ต้นตาลนะครับ อันนี้ต้นเงินครับ
ดอกกุหลาบ100 ดอกครับผม
เออขอกระดาบร้อยดอก ขอปลาวานครับ
ประมาณก็ได้ครับผม บูดก็เอานะครับ
ขออุ่นก็เอาครับ
นี่
โอ้อ่างเปาด้วยนะครับ
จินเจียยุ่ยครับผม
ทีนี้เอาจินเจียโยอีทีนี้หัวใจ
你好你好ครับ
นี่ฮาวนี่ฮาว โอ้โหอ่างเปารัวๆเลย
ครับ谢谢谢谢
เสียโอ้พูดภาษาจีนได้ด้วยเหรอ
还比一点点
อาเจียนอ๋อ
พูดได้นิดหน่อย
จริงๆเก่ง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 สวัสดีตรุษจีนนะครับ สวัสดีแม่แก้วด้วยนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เราได้2 คลิปแล้วนะ
ปลามันก็ยัง
อวยพรตรุษจีนด้วยครับอวยพรตรุษจีนหน่อยครับสวัสดีปีใหม่จีนด้วยนะครับตรุษจีนหน่อยวันนี้มาตรุษจีน
ว่าจังไดครับพ่อ
เอา
สวัสดีครับผมตรุษจีนนี้เขาเอิ้นหยัง <laughs> บอกว่าเป็น <laughs> บอกเป็นแต่อังเปาได้นะครับอังเปา
เอา
ส่งอังเปามาได้นะครับนี่ดีครับพ่อ
เอ้ยขอบคุณครับ เดี๋ยวเราจะมาซ้อมด้วยนะครับ เดี๋ยวมาจะ blocking ของน้องเขียวเลยนะครับ คุณครูปีใหม่นะครับ <laughs> คุณครูปีใหม่นะครับ วันนี้ ขอบคุณอั่งเปาจากทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณน้องยิมสวัสดีน้องยิม ซินเจียยูอีซินนี่หัวชาย กดหัวใจรัวๆ ขอบคุณอ่างเปาครับ
คนงามเอ่ยคนงามเอ่ยคนงามเอ่ย
ถ่ายให้หน่อย
ไปสีหน้าผู้ตาปิดกันหนึ่งไปสีหน้าผู้ตาปิดกันหนึ่งไม่ผู้สีเต็มเติงเอกลักษณ์บอกไว้และจำได้ไงนี้บ่ได้เขียวเกิดบ่ได้ซานี้ซานี้สิบ่อยู่ไปโดนที่ขอล่างคนบนเรื่องฟ้า กลับมาซะเด้อเขียวเด้อพี่ต้องการเธอให้คืนมาหา พี่ เขียวน้ำสกุลที่หอยดำเหมือนปียังรักซึ้งตรึงใจ ไอ้ว่า ที่หายสำหรับอ้ายบอกเคยนายตัวเธอ รักเดียวมีเพียงเดียวเท่านั้นเด้อเอิ้นหาจนเสียงเหลือน้องได้ยินหรือบ่คืนมาหาอ้ายสาลาที่เขียวเคียงข้างเงินของมันแฟนปลอย บ่ได้เขียวมาเป็นแม่บักคำน้อยชีวิตบ่อยต้องคอยละแม่ตาย ได้มันเบาเสียงรับไปส่งได้มันเบาเสียงรับไปส่งให้น้องกลับขึ้นทงขึ้นมาไอ้จะหมายมา เดี๋ยวตอนนั้นเป็นหนึ่งในใจผมมีไหมมาบ้านจำแก้วคนดี เจ้าผู้ดีน้องแม่อายน้องแม่อาย
วิน วิน เสีย เซตบีไปเลยปีหน้าวินแล้วครับป้าป๋าวินแล้วแค่นี้แหละ นี่นะโอ้โห
ขอโคราชอินโทรเข้าอีกครับผม
พี่เจมส์พาเต้นมั่วเลยอ่ะ โอ้โห
พ่อต้องมาเต้นเลยล่ะครับ
พี่เจมส์กับพี่ต้นตาลโอ้โห มั่วเลย พี่เจมส์พี่ต้นตาลมั่วเลย เออก็ข้างหน้าอย่างเดียวครับ หมุนหน้าหมุนหลังป้าป๋าเต้นเป็นแค่ตรง มันจะมีเพลงที่เหมือนเพลงป้าป๋าเต้นเลยอ่ะร้อง เออใช่ไหม เออแค่นั้นน่ะ เอามาซ้ำกันได้เหรอ
หลายเพลง
อ๋อ หลายเพลงเลยครับหลายเพลงเลยครับ โป๊ะแล้วครับ โป๊ะแล้วครับ ขอบคุณอั่งเปาด้วยครับวันนี้โอ้โหอั่งเปาเยอะมากเลยขอบคุณอั่งเปาจากพี่เปรมจากแม่ด้วยนะครับนกยูงด้วยนะครับ เอาซะเหนื่อยเลยเมื่อกี้แค่นี้นะ วินเลยครับ
ป้าพ่อแล้วจังแต่ง สวยแล้ว เออ
หน้าก็ต้องแต่งเพลงก็ต้องบล็อกนะครับ
แม่นพี่น้องบ่สั่น
บ่ทัน
ผู้หญิงนอนลำบากกับผู้ชายได้พี่น้องค่ะผู้ให้ไปแต่ก็ต้องแต่งมันสวยผู้ชายบ่ผู้ให้บ่ให้มันก็ขึ้นมันก็เป็นตะเบิงเด เห็นบ่บอกสีน่ะหน้าเละๆน่ะ
โดนพาดพิงโดนพาดพิงโดนพาดพิง โดนพาดพิง โดนพาดพิง
ไม่เป็นไรครับเขาว่าให้เรา
หน้าเห่า
ยัง
แสบนะ
ยังมา มาเร็วมาเร็วใส่ เดี๋ยวเราจะมาเต้นอีกทีนึงนะครับ